สวัสดีค่ะ หงนะคะ จาก Page ใช้ดีบอกต่อค่ะ วันนี้หงมี serum และ gel cream ตัวใหม่มาแนะนำกันนะคะ ก็คือหงเพิ่งได้ ลอง serum กับ gel cream ตัวหนึ่งมาเมื่อเร็วๆนี้ เราก็เลย ใช้แล้วหงรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมัน work นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้ได้รู้จักกันนะคะ ขอบอกก่อนว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะจ๊ะ อันนี้คือแบรนด์ส่งมาให้ก็จริง แต่ว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ คือไม่ได้เอางี้ ง่ายๆเลย ไม่ได้รับตังค์นั่นเอง <laughs> คือแบรนด์ส่งมาให้ลองก็ลอง แต่พอลองแล้วมันน่าสนใจก็เลยหยิบมารีวิวให้ดูกันนะคะ ทีนี้ไปดูกันเลยว่าเจ้า serum กับครีมตัวเนี้ยคืออะไร ไปเลย เรามาดูกันนะคะว่า serum ที่หงเล่าให้ฟังคืออะไรนะคะ serum ที่หงบอกก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ sho Original นะคะ เห็นชัดไหมเนี่ย serum จาก sho Original นะคะ อันนี้อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็น serum ที่หงเคยแนะนำไปแล้วตอน Favorite หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เป็น Mineral White Complex Serum นะคะ นี่ serum เห็นไหม แต่ว่าที่น่าสนใจคือเขาเพิ่งออก อันนี้เป็นรุ่นใหม่และที่เขาเพิ่งออกมานะคะ เพราะว่าเหมือนกับเขาพัฒนาสูตรในเรื่องของความขาวกระจ่างใสมากขึ้น คือเดิมเนี่ยก็เป็น White Complex Serum นี่แหละ แต่ว่า เขาพัฒนาสูตรตัวใหม่เนี้ยให้มันเห็นผลเรื่องความขาวกระจ่างใสมากขึ้น ตัวสำคัญเลยนะคะ หงเริ่มจากตัว serum ก่อนเลยนะ พูดไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปที่อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวสำคัญของ sho Original เนี่ยจุดขายของเขาเลยก็คือว่าเป็นเซรั่มน้ำแร่ เซรั่มน้ำแร่คืออะไร เอางี้หงอธิบายง่ายๆนะ ปกติแล้วเนี่ยใน skincare ทั่วไปนะคะ เขาจะใช้น้ำที่ไม่มีไอออนหรือน้ำบริสุทธิ์เนี่ยผสมกวนกับส่วนผสมที่เป็นคุณ เขาเรียกอะไรนะ ส่วนผสมที่มันทำให้เกิดประสิทธิภาพอะ พวกวัตถุดิบไม่ใช่วัตถุดิบนะมันอาหารไหมวะ ส่วนผสมที่พวกแบบวิตามินซี พี่เทลานูนีนาโนดอันนั้นคือส่วนผสมที่ทำให้เกิด ประสิทธิภาพกับผลกับผิวถูกไหมแล้วผสมกับน้ำแต่โชเนี่ยจุดเด่นของเขาคือเขาใช้น้ำแร่แทนน้ำเลย คือน้ำแร่เนี่ยใช้แทนน้ำผสมกับส่วนผสมอีกเพื่อให้มันส่งผลมากขึ้น ผลที่ได้ก็คือ เป็น serum ที่ สำหรับผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ แล้วก็ คือที่บอกว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้คืออันนี้แบรนด์เคลมว่าจริงๆแล้วแบรนด์เนี้ยเกิดขึ้นจากการที่คนที่ผิวแพ้ง่ายอ่ะ ด้วยกันเนี่ยมาช่วยกันคิดว่าเอ้ยเราอยากได้ skincare ที่มันเห็นผลคือบาง skincare สำหรับคนผิวแพ้ง่ายอะ่ะเคยสังเกตไหมคือโอ้ใช้เวลายาวนานมากกว่ามันจะเห็นผลหรือแบบอ่อนโยนมาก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 คือบางคนก็ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นคือแค่เป็นคนแพ้ง่ายแต่ก็อยากเห็นผลในเรื่องของ skincare นึกออกปะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเจ้าตัว sho Original นี้ขึ้นมานะคะ ทีนี้ในตัว serum นี้มีส่วนผสมอะไรบ้างเขามีส่วนผสมจาก PHA PHA คืออะไร เป็นส่วนผสมที่ช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเหมือน BHA กับ AHA แต่ราคาสูงกว่า คือมันเป็นสารสกัดจากน้ำนมไม่ใช่ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันอ่อนโยนกว่านะคะ มีสารสกัดจาก Witch Hazel ตัวนี้แหละที่แบบ หงชอบ คือ Witch Hazel เนี่ยมันเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขน พอกระชับรูขุมขนปุ๊บเป็น serum ที่ช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใส ช่วยกระชับรูขุมขนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเอ้ยตรงใจเราคือจริงๆอ่ะเจ้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความขาวไม่ได้อยากขาว โอเคความกระจ่างโอเค กระจ่างใสมีออร่าอะไรแบบนี้แต่ว่าไม่ได้อยากขาวก็เลยมองข้ามเรื่องของความขาวไป สิ่งที่ชอบก็คือใช้แล้วมันรูขุมขนกระชับขึ้นจริงๆว่ะ คือเฮ้ยจริงเหรออาจจะเป็นเพราะตัวอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เปล่าจ้ะช่วงนั้นคือหยุดใช้ช่วงที่ทดลองตัวนี้คือหงหยุดใช้ serum ตัวอื่นๆเลยนะคะมาใช้ตัวนี้ตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็เห็นผลค่อนข้างเอางี้10ให้ 8.5 ถึง 9 ในเรื่องของความชุ่มชื้นและรูขุมขนกระชับขึ้น ชุ่มชื้นจริงๆชอบนะคะทีนี้เรามาดูเนื้อกันคือเขาก็มีส่วนผสมอื่นๆอีกนะแต่ว่าหลักๆก็เท่าที่จำได้ก็เท่านี้แหละประมาณนี้นะขอดูหลังข้างหลังขวดก่อน เนี่ยเขาก็มี twig extract มีเอาเรียกว่ามีหลายอย่าง นะคะเด็ดของเขาก็อย่างที่บอกอะค่ะมีน้ำแร่มีสารสกัดจากเห็ดมี โจโจบา มี seed oil มี carnitine carnitine นี่ช่วยเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะควบคุมความมันเขามีสารช่วยควบคุมความมันด้วยทีนี้เรามาดูเนื้อกัน ปื๊ดให้ดูสองปั๊มเลยก็ได้ เสียดายนะเนี่ย มันน้อย <laughs> มัน 20 ml เองเอานี่นะคะ อันนี้คือเห็นไหมเห็นความแบบเห็นความไหลไหมจ๊ะเห็นความไหลไหมคือเขาไม่เหนียวเหนอะหนะเลยเขาเป็น serum ที่มีลักษณะเป็นกึ่ง เจล กึ่งโลชั่น มีกลิ่น แต่กลิ่นอะ คือ มันหอมอะแล้วมันก็จะแบบเหมือนสมมติทาปุ๊บหอมแล้วก็จะมีกลิ่นตุแบบนิดนึงอะนิดนึงไม่รู้เกิดจากอะไรนิดเดียว แล้วก็หายไปนะคะทีนี้เนี่ยเห็นไหมความฟูนุ่ม อาจจะเห็นแล้วแบบว่า ยังไงดีอะ อันเนี้ยคือจะแบบจับแบบ ไม่ติดกว่าเห็นไหมเห็นความ ไอ้นี่ไหม เนี่ยทาปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยเห็นปะคือมันแบบความแห้งความอะไรเงี้ยไม่เท่ากันเลยอะมันชุ่มชื้นเลยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือ serum ซึ่งที่หงว่าน่าสนใจก็เพราะว่าใช้แล้วหงเห็นผลเรื่องของความชุ่มชื้นความหน้าไม่มันและความรูขุมขนกระชับอันเนี้ยนะคะ ต่อไปไปที่ หลังจากที่ serum เขาออกเนี่ยเขาก็ออกตัวใหม่ออกมาในของแบรนด์โชนะคะคือออกรุ่นที่เป็น gel cream ตอนนี้โชรู้สึกจะมีขายที่ Eve and Boy แล้วนะถ้าใครสนใจก็ไปดูได้นะคะอันนี้คือโช Mineral White Complex Face Gel ตัวนี้นะคะ ขนาดบรรจุ25กรัม คือน้อยเอาจริงๆนะ น้อยนิดกว่าแบบ ยี่ห้อที่เป็นอื่นๆอ่ะเพราะปกติแล้วมอยเจอไรเซอร์หรือเจลอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ50ใช่ไหมแต่อันนี้25เอง แต่ว่า ในความรู้สึกของอ่ะคือเหมือนกับว่าที่แบรนด์เขาแนะนำอะค่ะเหมือนกับถ้าใครที่ ผิวมัน หรืออะไรอย่างเงี้ยผิวแบบ ไม่ต้องการความเหนียวเหนอะหนะให้ใช้เป็นตัว serum แล้วถ้าสมมติว่าใครที่แบบผิวแห้งหรืออะไรเงี้ยให้ใช้ gel cream แทนแต่ผมรู้สึกมันแทนกันไม่ได้มันควรจะใช้ serum แล้วก็ใช้เจลแบบเนี้ยคือไม่ต้องใช้คู่นี้ก็ได้แต่หมายถึงว่าเจลก็คือแทนมอยเจอไรเซอร์ serum ก็คือแทน serum ไปนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเจลเนี่ยมันเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งออกเลยแล้วเดี๋ยวมาดูข้างในก่อนนะนี่คือแบบตักใช้ไปแล้วนะเดี๋ยวจะตักเนื้อให้ดูแต่ให้ดูนี้ก่อน เนี่ยมันจะเป็นสีแบบเขียวๆเป็นมีลักษณะเป็นเจลเจลนะคะตัวเจลเนี่ยคือเขาเป็น whitening ที่คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้แล้วก็มี carnitine ที่ช่วย เขาเรียกอะไร นั่นแหละ ควบคุมความมันมี alpha arbutin ที่ช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสแล้วก็มีสารสกัดจากไข่มุก มีนัตโตะคือสารสกัดจากถั่วหมักนะคะนัตโตะนี่ช่วยเรื่องผิวชุ่มชื้น ไม่ต้องแปลกใจนะคะอ่านโพยอยู่ข้างล่าง เขียนโน้ตเอาไว้ส่วนตัวว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวลืมอ่ะเรามาดูเจลกันนี่คือเนื้อเจลของเขาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะนี่ชัดแล้วนะคะ เนี่ยเจลอันนี้ทามาเยอะไปนะ จริงๆแล้วมันต้องไม่เยอะขนาดนี้หรอก คือเจลเนี่ยจะมีความเคลือบ ผิว คือเนี่ยมันจะเคลือบอะมันจะ เจลเคลือบเอางี้อะแต่ว่าเจลก็มีกลิ่นหอมเหมือนกัน ทีนี้ ถามว่าเจลเนี่ยหงใช้แล้วหงเห็นผลเรื่องรูขุมขนกระชับหรือขาวไหม หงเห็นผลเรื่องความกระจ่างและ ชุ่มชื้นมากกว่า ถ้าถามเทียบกันนะสองอันนี้นะ ถ้าเห็นเรื่องความขาวกระจ่างใสนะ อันนี้ก็ชนะ ถ้าเห็นเรื่องรูขุมขน อันนี้ก็ชนะ แต่ถ้าเห็นเรื่องความชุ่มชื้น และเรื่องกระจ่างใสก็คือตัวนี้นะคะ คือเจลสองอันนี้คือเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไร เนื้อมันต่างกันอยู่ที่คนชอบ แล้วก็คุณสมบัติต่างกัน ตัวเนี้ยลักษณะเหมือนเป็นมอยเจอไรเซอร์เลย ส่วน serum ก็คือเป็น serum นั่นแหละนะคะ ไม่ได้แบบสามารถแทนกันได้ ถ้าใครเข้าใจผิดอยู่ก็เปลี่ยนซะเนาะ มันแทนกันไม่ได้หรอกมอยเจอไรเซอร์กับ serum ยังไง serum มันก็ชุ่มชื้นสู้มอยเจอไรเซอร์ไม่ได้ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องตัวนี้ตัวใหม่ หงใช้แล้วอ่ะ10ให้7ถึง8ประมาณนี้ เพราะว่าเวลาทาไปอ่ะมันชุ่มชื้นดีมากก็จริง แต่มันมีความรู้สึกเหมือนมันกองอยู่บนผิวนิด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 คือเหมือนเป็น มันอาจจะเป็นแบบเหมือนเกราะ อย่างนี้ ไม่ให้แบบความชุ่มชื้นมันกระจายออกไป แต่มันมีความแบบเหนอะหนะนิดหน่อย นิดหน่อยจริง ๆนะคะ แล้วก็แต่ไม่ได้เหนอะหนะในลักษณะของความมันนะ คือมันเป็นความหนึบของความแบบชุ่มๆอ่ะ นึกภาพออกใช่ไหมคะ คือมันเป็นความหนึบแบบชุ่มๆ ไม่ใช่เหนียวเหนอะหนะแบบมันอะไรอย่างนั้น แล้วก็บางทีหงไม่ได้ใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์อย่างเดียว หงใช้เป็น sleeping mask ด้วย คือเหมือนกับว่าตอนคืนเนี่ยพอเราอาบน้ำล้างหน้าทา serum อะไรเสร็จบางทีขี้เกียจนึกออกมาคือหงอะถ้าขี้เกียจปุ๊บนะ จะ serum จะน้ำตบ serum แล้วแบบ sleeping mask เลย จะไม่มีการต่อ serum หลายตัวหรือครีมหลายตัว เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยหงเอามาแทน sleeping mask คือทาให้หนาหน่อยแล้วก็นอนเลยเช้าตื่นมาหน้าก็นุ่มเชียว แต่ว่ามันมีข้อเสียตรงที่ ถ้าทาเยอะเกินไป มันจะเป็นขุย มันจะเป็นแบบ เพราะฉะนั้นคือใช้ไม่เยอะ หลักการคือใช้ไม่เยอะ ใช้นิดเดียวให้มันพอเกลี่ยทั่วหน้าก็พอแล้ว คือถ้าสมมติมันเยอะเกินไปมันจะเป็นขุยหงรู้สึกเหมือนมันมีความซิลิโคนนิดๆอะแต่หงไม่รู้ว่าเขา เดี๋ยวหงขอดูก่อนนะว่าเขาใส่หรือเปล่า ต่อให้ใส่ก็ไม่รู้อยู่ดี เพราะอ่านไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าซิลิโคน แต่ในความรู้สึกเหมือนมี ตัวเจลนะ ในความรู้สึกเหมือนมันมีแบบ ถ้าไม่ใช่ซิลิโคนก็จะเป็นสารที่ทำให้มันเป็นเจลอะแต่ว่าพอมันเป็นเจลแล้วมันมีความแบบหนึบๆและเคลือบอยู่บนผิวนิดๆนะคะสำหรับตัว gel cream ตัวนี้ แต่สิ่งเอามาถึงสิ่งที่ชอบกันบ้างอย่างที่บอกว่าเห็นผลเรื่องของรูขุมขนกระชับ คนหน้ามันผมคิดว่าน่าจะชอบตัว serum และตัวเจลเลยอะเพราะว่ามันไม่มัน มันเป็นน้ำเลย แล้วมันก็ค่อนข้างจะแบบให้ความชุ่มชื้น คือคนผิวมันอย่าเข้าใจผิดว่าตัวเองหน้าแบบ หน้าไม่ต้องการอะไรเพราะผิวมันนะคือจริงๆข้างในลึกๆอะมันขาดน้ำพอมันขาดน้ำอะ ผิวมันจะทรุดตัวง่ายนึกออกปะคือแทนที่มันจะฟูติดกันอย่างเงี้ยมันจะแบบ เฮ้ยเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวลงอย่างเงี้ยพอมันทรุดตัวลงเท่านั้นแหละเธอเอ้ยเหี่ยวจ้ะเหี่ยวเลยนะเพราะฉะนั้นต้องเติมให้ผิวอิ่มฟูอยู่ตลอดเวลาการเติมน้ำก็เป็นอีก เรื่องที่สำคัญและพลาดขาดไม่ได้ขอทิ้งขยะแบบนึง นะคะส่วนจุดเด่นของโชอีกตัวหนึ่งอย่างที่บอกว่าจุดเด่นๆเลยนะกระชับรูขุมขน ขาวกระจ่างใส คนผิวง่ายใช้ได้อันนี้คือ3ข้อหลักของโชแต่ผมไม่เข้าใจว่าคนผิวง่ายแพ้ง่ายใช้ได้ทำไมถึงมีน้ำหอม อันเนี้ยคือสงสัยมากแล้วก็เลยแบบ เพื่อนที่มีอยู่ที่แพ้ง่ายก็ แก test หน่อยสิแกแพ้ไหมอะ ลองปึ๊บ แกแพ้ไหมปึ๊บงี้คือไม่มีใครแพ้แปลกใจมากเหมือนกันอาจจะโชคดีของเพื่อนหงที่ไม่แพ้น้ำหอมแต่สำหรับคนที่รู้ตัวว่าแพ้น้ำหอมก็ขอให้ข้ามไปนะคะเพราะว่าตัวนี้มีน้ำหอมเนาะแต่ใครที่แบบผิวแพ้ง่ายด้านอื่นที่ไม่แพ้น้ำหอมก็ น่าสนใจมากที่แบบเห็นผลนะคะทีนี้มาดูเรื่องราคา อันนี้ต้องเปิดโพยแล้ว ราคาตัวนี้นะคะ20 ml อยู่ที่ 1,290 ราคาเต็ม ถ้าลดราคาโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นจะอยู่ที่ 1,090 บาท ตัวนี้นะคะส่วนตัว gel cream 25 กรัมอยู่ที่ 1,090 บาทหรือ 950 ถ้าลดราคา ตัวนี้นะคะ คือถามว่าถ้าถามหงนะหงรู้สึกว่าราคามันสูงไปนิดนึงคือเอางี้ถ้าเทียบเอาปริมาณคูณไปคูณมาบวกลบคูณหารถ้าแบบให้เท่ากับ counter brand หรืออะไรเงี้ยก็ยังถูกกว่า นะคะแต่ถามว่าถ้าเป็นแบบเทียบว่าเอ้ยขายใน drugstore อะไรเงี้ยก็ราคาสูงขึ้นมานิดนึงแต่หงคิดว่าสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายหาเครื่องสำอางใช้ยากๆอะไรเงี้ยกว่ามันจะแบบเจอของที่มันถูกใจอ่ะมันใช้เวลามันไม่ได้แป๊บเดียวเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้หงอยากให้ไปลองกันดูนะจ๊ะสำหรับ sho Original จ้าทั้ง2ตัวเลยไปลองดูเขามีขายแล้วที่ Eve and Boy นะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอยากถามเพิ่มเติมหรืออยากแสดงความคิดเห็นพี่คะหนูใช้แล้วมันไม่โอเคค่ะหรือแบบพี่คะหนูใช้แล้วมันดีจังเลยอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้ข้างล่างนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะไปเจอกันได้ที่เพจใช้ดีบอกต่อนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย